สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2นะคะ มาฟิตเนสวันที่2รอลุงกัน หลังจากที่ ห่างหายจากการเข้าฟิตเนสไปประมาณ เกือบ2 ปีเนาะ เพราะว่าทำขนมตลอดเลยไม่มีเวลา หรือเป็นข้ออ้างก็ไม่รู้ นี่ก็เลยเริ่มจัดสรรเวลาใหม่นะคะ เริ่มจัดสรรเวลาใหม่ แล้วที่สำคัญพอดีมีเพื่อนมาเล่นด้วย ก็เลยนี่ รู้สึกว่าเนื้อหลวมไปเยอะเลย เลยจะต้องมาปั้นก้นปั้นกล้ามเนื้อหน่อย มีเพื่อน นี่เพื่อนเล่นฟิตเนสของเรา คือเรามีเพื่อน เราก็เลยจะนี่ เพื่อนเล่นฟิตเนสของเรา ลุงข้างบ้าน ลุงข้างบ้าน
วิ่ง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 ไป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  วิ่ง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  ลั่น มุ่งมั่นมากมากมุ่งมั่นมาก จะไปชิงแชมป์เหรียญทอง รุ่นเสือหมอบ
วันนี้วันที่2นะคะ ไหวไหมลุง ไหวไหมลุง ถึงว่าลูกบอกชอบดูคลิปพ่อ พ่อตลก แม่ไม่ตลก ขึ้นแล้วไฟขึ้นแล้ว มาแล้วมาแล้ว ระดับหนึ่งแล้ว วันละนิดวันละหน่อยนะคะวันนี้จะเน้นเวทซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวลุงแกจะเป็นลมซะก่อน
Slow motion.